ได้ดิบได้ดีได้กินฟรี มีเกียรติ ไม่เคยถูกยานเหยียดกินฟรีมีเกียรติยุคแม่ผู้งาม ไม่เสียแรงฟรีได้ดิบได้ดีที่เราเดินตามเดินเซไม่ตรงก็ตามอาศัยความงามของนายกบู ไพรกำมาลอไม่เคยท้อไม่เคยบ่น ตั้งใจสู้ทน ไม่เคยบ่นเช่นจตุพร อมาตย์แพ้แดงเทียมถูกเสียมเหมือนเล่นละคร รางวัลจากการหอน เล่นละครชวนคนเผาเมืองแก้วแหวนเงินทองวันนี้มากองอยู่ตรงหน้า จะไปไหนมีเลขาคอยโศกสับหน้าเสนาบดี จะทำอะไรไม่ต้องออกแรงแค่เอามือชี้เพราะผมคือรัฐมนตรีได้ดิบได้ดีเพราะนายให้มา
ครับผม
ดวงคนเรามันแข่งกันไม่ได้หรอกพี่จตุพร
คุณพี่มาริยาจากเดนมาร์กโซ่โตจักหน่อยกันนะ
ชาตินี้ น้องเส้นขอเป็นก่อน ชาติหน้าพี่จตุพรค่อยเป็นกันแล้วกันนะรัฐมนตร
พี่น้องจากเดนมาร์กพี่สมจากสวิตเซีอร์แลนด์
ห่วย ท่านณัฐวุฒิมาว่าเอาดีแต่เจ้าของแท้
โดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดเลยขอเสียงหน่อย
มาเว้าคือแมว บ้านข่อยห่วยสิว่าหมากับหมาหลดจ่าชาติ
ใครกำมาลอไม่เคยท้อไม่เคยบ่น
ขอบคุณ
ตั้งใจสู้ทนไม่เคยบ่นเช่นจตุพร อมาตย์แท้แดงเทียมถูกเสียมให้เล่นละคร รางวัลจากการหอน เล่นละครชวนคนเผาเมือง
เชอะ
แก้วแหวนเงินทองวันนี้มากองอยู่ตรงหน้า
เชอะ
จะไปไหนมีเลขาคอยโซกสับหน้าเสนาบดี จะทำอะไรไม่ต้องออกแรงแค่เอามือชี้ เพราะผมคือรัฐมนตรีได้ดิบได้ดีเพราะนายให้มา
ขอบคุณครับ ขอบพี่น้องทุกคนที่มาให้กำลังใจกับเวทีผ่าความจริงมากเป็นประวัติศาสตร์ที่เมืองเลยครับ
เอาพวงมาไล่ออกก่อนครับเดี๋ยวพี่น้องสิบ่เห็นความรอของจ่าพงว่าท่านว่า ทำไมจ่าพงดูไปดูมาหล่อกว่าชวนนท์ว่าท่านเอ้า คือว่าจังสันแต่เนี่ย ผมกับย่านพี่ชวนนท์เฉียดครับมื่อนี้สามจ่าจ่าพงสารคาม จ่าถอบเมืองอุดรและจ่าชาติเมืองขอนแก่น ดีใจนะครับพี่น้องครับนี่คือผู้ประสานเสียงนกแสกแหกคอกทีมของผมยืนอยู่ข้างหน้านี้แล้วครับ
ครับที่ใส่หมวกสามจ่าครับ คอรัสเพลงเสียงชนบทไทยครับ
ไม่ว่าจะเป็นพี่ติ๊กไม่ว่าจะเป็นพี่อ๋อยไม่ว่าจะเป็นพี่แต๋วหลายคนครับที่เอ้ยสื่อบ่หมดวอห้าโฟร์ซีซั่น
ครับ
เอาครับเชิญหน้าเวทีนะครับ
เดี๋ยวทักทายกับพี่น้องจะเข้าก่อนสวัสดีพี่น้องจังหวัดเลยครับ จังหวัดเลยเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทย ละเลยเป็นอีกจังหวัดหนึ่งของพี่น้องประเทศไทยกำลังจะโดนทอดทิ้งครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาละเวยมาละวามาละเวยมาละวาวอห้าภาษาตำรวจปฏิบัติเข้มงวดลับสดเลยนา ข่าวใหญ่ดังไปทั่วไทยนายกทำไมจะชอบหนีสภา เห็นมาโผล่ที่โฟร์ซีซั่นเอ๊ะมาทำอะไรกันสำคัญหรือเปล่านะ
เธอ
บอกดีไหมจะบอกดีไหม
เธออ้าวลุกขึ้นมาเต้นพร้อมกันเร็ว
บอกดีกว่าอย่าบอก
ครับพี่น้องอยู่ข้างหลังเชิญครับลุกเต้นอยู่กับที่ก็ได้พี่มาริยาจากเดนมาร์กครับ
เซ็งละเวยเซ็งละวาเซ็งละเวยเซ็งละวา หนูอุตส่าห์จ้องมาเงียบเงียบสายหลอกฟ้าขาวเงียบกระทูเสียบกลางสภา ตายละเวยตายละวาตายละเวยตายละวา สาเหตุเกิดที่โฟร์ซีซั่นเพราะว่าห้าวันนั้นฉันจึงถูกนินทา
ไหนจะโกหกสื่อ
ไหนจะโกหกสามีตายแล้วจะทำยังไงดีเนี่ย
มาละเวยมาละวามาละเวยมาละวา วอห้าภาษาตำรวจปฏิบัติเข้มงวดลับสดเลยนา ข่าวใหญ่ดังไปทั่วไทยนายกทำไมจะชอบหนีสภา เห็นมาโผล่ที่โฟร์ซีซั่นเอ๊ะมาทำอะไรกันสำคัญหรือเปล่านะ
จะบอกดีไหมจะบอกดีไหม
อุ้ยไม่บอกดีกว่าอย่าบอกเลย
พี่น้องจากอุดรขอเสียงหน่อย
เซ็งละเวยเซ็งละวาเซ็งละเวยเซ็งละวา หนูอุตส่าห์จ้องมาเงียบเงียบสายหลอกฟ้าขาวเงียบกระทูเสียบกลางสภา
เชอะเชอะ
พี่น้องที่มานี่ผู้ใดบ่มีหนีขอเสียงนะ
ตายละเว้ยตายละวาตายละเว้ยตายละวา สาเหตุเกิดที่โฟซีซั่นเพราะวห้าวันนั้นฉันจึงถูกนินทา
ไหนจะโกหกสื่อ
ไหนจะโกหกสามีอีกตายแล้วจะทำยังไงดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับคุณยายครับ
จบไปแล้วครับผลงานป ห้า โฟร์ซีซั่น เดี๋ยวนี้เทปว่าท่านออกมีคนสั่งจอง หกพัน แผ่น หกพัน แผ่นแผ่นละหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นเงิน หกเจ็ดแสนแล้วครับ ถ้าสมมุติว่าขายได้หมื่นหมื่นตลับจะได้ล้านสองเงินล้านสองจะยกเข้าบูสกายนะครับเพราะว่าผมรักบูสกายสามจะไม่เอาแม้แต่บาทเดียว แต่ผมมีพลายกระซิบมาว่า ท่านสุทัศน์เงินหมื่นยังไม่ได้จองเพราะว่าท่านสุประชัยศรีล่าก็จอง ท่านวิทูลก็จองแต่ผมคิดว่าท่านสุทัศน์เนี่ยเป็นสสและเป็นรัฐมนตรีที่จนที่สุดแต่วันนี้ผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า ห้าพัน แผ่นครับ แม่นบ่ล่ะ
โอเคแล้วว่าท่านมาขอเสียงปรบมือให้ท่านสุทัศน์เงินหมื่นครับ
ครับผมเอาเดี๋ยว
ห้าพันแผ่น
พ่อใหญ่ชาติพ่อใหญ่พงษ์ขอทักทายไปหานักสู่เงินลอยจักบาทนะครับ เมื่อวานนี่ครับข่าวล่ามาแรง ขวัญชัยไพพนาเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิจัด อยู่อุดรทุ่งสีเมืองคนหาหมื่นคนปรากฏว่าประมาณ สี่พัน คนครับหมู่บ้านละสิบห้าคนพี่น้องเขาไปบ้านละสี่คน
จะเถาะจะชาติก่อนอื่นผมต้องเป็นคนต้องพูดความจริงขอขอบคุณผู้การเสือผู้การศักดา นะครับแต่ท่านไม่รู้จักผมหรอกนะครับ ดีครับเมื่อวานนี้ทราบข่าวมาว่าท่านกินข้าวกับพี่ขวัญประมาณห้าโมงเย็นและได้มีการเจรจาพี่ขวัญไม่ต้องไปหรอกพี่ขวัญโตเป็นผู้ใหญ่แล้วตบมือให้ขวัญชัยยักบาทนะครับที่เป็นผู้ใหญ่ แสดงว่าขวัญชัยไม่เสียสัจจะ นะครับ
จ่าพงษ์
ขวัญชัยไม่เสียสัจจะจริงๆครับเขาไม่มาเขากินข้าวเมื่อ
ครับจ่า
ห้าโมงเย็นเมื่อวานแกไม่มาจริงๆ
จ่าพงษ์ จ่าพงษ์จ่าชาติครับขอฝากไปหาพี่ขวัญชัยในเด้อคันพรรคประชาธิปัตย์ได้เป็นรัฐบาลขวัญชัยไพพนาจ่าเถาะจะปลดออกจากผู้การเมืองอุดร
โอ้
พี่น้องครับถามน้อยๆหนึ่ง พี่น้องอยากเป็นหนี้บ่ เอาหรือบ่เอาสองล้านล้านบาท เป็นหนี้ห้าสิบปีผมได้เอาบ่ บ่เอาว่าท่านจ่าพงจ่าเถาะเพิ่นบ่เอา
ห่วย เป็นหนี้ห้าสิบปีท่านอภิสิทธิ์ว่าถ้าจังผมจังจ้าชาติจักสีหอดบอแต่ท่านรุ่นจ้าถอเนี่ยแจกเขารัดวะ
พี่น้องครับผลงานเพลงที่สาม เป็นผลงานเพลงที่อาจารย์สุรินทร์ภาคศิริแต่งให้เอาออกมาจากชีวิตจริงนายบัวเรียนแพงสาซึ่งเป็นพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนอุดรธานีถือขวัญชัยไพพนาโทรศัพท์มาสั่งจอใจเดียวโทรศัพท์มาบอกกล้องให้เกณฑ์คนไปเผาสารกลางจังหวัดติดคุกร้อยก็ปีว่าท่านพี่น้อง
ครับพยายพงษ์
ครับผม
จดหมายน้อย
ว่าจังเลย
รักสามจ่า รูเดนมาร์กมาสันเป็นบาทปบมือสวดสวดในปัจจุบันนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ไงครับ
พี่น้องครับ
จากเดนมาร์กลงเครื่องมามาอุดรเลยครับ
จ้าจ้าชาติครับ ก่อนอื่นผมต้องขอฉีกคุยอยากบาทนะขึ้นเวทีผมบ่เคยได้คุยอยากเถื่อ
เอา
เสือตัวนี้มาจากสวิตเซอร์แลนด์ผิดตุ่มซื้อมาสี่พันหาบ่รู้ว่าเราเว้าจริงหรือตัว
คุณ
รองเท้านี่หมื่นหก
ครับ
แต่ว่าทรงนี่กับหมื่นสี่แต่ว่าส่งไหนซื้อจากสวนจตุจักรเป็นบ่
ขอเสียงผมเมื่อพี่ปุ๋มนะครับคุณ
ครับผมเอา
ครับพี่ตุ๋มครับ
คุณครับคุณจากสวิต
พยายพงษ์
ครับผม
เซอร์แลนด์
สามจ่าบ่อยากเว้าพี่น้องครับล่ำเอามันจังมวนอีหยังเพิ่นก็เว้าไปเบิดอะไรพี่น้องลุกขึ้นมามวนน้ำกันสวดสวด
ครับ แดงลำพันธ์
ให้กำลังใจลูกสามจ่าคนอีสานไปสู่กับมันในได้ครับบักมันอยู่เมืองนอกกันนะให้กำลังใจพวกผมแน่พี่น้องสิสู้กับพวกผมหมอสู้ครับมาสู้ สู้มาสู้
พระพุทธว่าว่า
สู้มาสู้
เอาไปเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง
ขอบคุณครับ
ผลงานเพลงนี้เข้ากับชีวิตจริงครับ ติดคุกแล้วทักษิณไม่มาดูแลขวัญชัยไม่มาดูไม่มีแม้แต่หมาทักตัวครับ
เชอะเชอะเชอะมอบให้เสื้อแดงทั่วประเทศเด้อกลับใจสะเท้า
ฟังคำบรรเลงเปล่งวาจาเสียงร้องเสียงนี้ดังก้องยังขัดข้องในใจ อยู่ แกนนำเสื้อแดงยังร้อนแรงในหูแต่วันนี้พวกผมต้องสู้ หดหูอยู่ในคุกคา คนถูกระดมกลับได้สุขสมใจแล้วนั่งพูดเจ้าเจ้าเป็นอมาตย์แล้วคุ้มค่า ลืมคำง่ายได้เหมือนถมน้ำลายรถฟ้าปล่อยพวกผมมวลชนรักยาให้ต้องมารับกรรม ต้องจากครอบครัวลูกเมียห่างตัวลำบากสู้คดีก็แสนจะหนักลูกหลานตกยากแสนระกำ ได้เข้าสภาใส่สูทผูกไทยเลยนะแกนำเสื้อแดงแต่ใจดำมาเจ็บช้ำเพราะเสื้อแดง ติดคุกหัวโตเพราะโง่เกินไปใช่ไหมมาเรียกร้องประชาธิปไตยแต่สุดท้ายเหมือนโดนแกล้ง มวลชนพวกเราติดคุกกัน เป็นแผงกลายเป็นเครื่องมือพวกเสื้อแดงใช้ความรุนแรงเผาบ้านเผา เมื
พี่น้องเอาขวดแก้วมาคนละใบ น้ำมันมาเติมเอาข้างหน้ากรุงเทพจะต้องราบเป็นพนาศูนย์
ลองได้ซอยกันซื้อเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
ต้องจากครอบครัวลูกเมียห่างตัวลำบากสู้คดีก็แสนจะหนักลูกหลานตกยากแสนระกำได้เข้าสภาใส่สูทผูกไทยเลยนัดแกนนำเสื้อแดงแต่ใจดำมาเจ็บช้ำเพราะเสื้อแดง ติดคุกหัวโตเพราะโง่เกินไปใช่ไหมมาเรียกร้องประชาธิปไตยแต่สุดท้ายมันโดนแกล้ง มวลชนพวกเราติดคุกกัน เป็นแพงกลายเป็นเครื่องมือพวกเสื้อแดงใช้ความรุนแรงเผาบ้านเผา มือ
ท่านรัฐมนตรีครับปัญหาราคายางพาราตกต่ำท่านสิแก้ปัญหาจังไดครับ
ขอบคุณพี่น้องที่ชมอยู่ ทั่วประเทศและก็ทั่วโลกด้วยนะครับ
จะไปยากอะไรก็ตัดทิ้งสิ
ขอบคุณทีนิว ทีนิวที่ถ่ายทอดสด ขอบคุณบูสกายขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศพี่ระดาวันอยู่นอร์เวย์พี่กีตาร์อยู่สหรัฐอเมริกาป้าแหม่มอยู่ประเทศลาวและก็อีกหลายๆคนที่โทรศัพท์มาให้กำลังใจจ่าพงจ่าชาติจ่าเถาะพี่น้องครับผมจะถามสั้นๆถ้าหากคุณทักษิณหากพรรคเพื่อไทยหากพ่อแม่พี่น้องไปกู้เงินมาต้องสองล้านล้านสามแสนห้าหมื่นล้านก็กู้มาแล้วแต่ว่าบ่ส่งเสริมการศึกษาบ่ส่งเสริมสาธารณสุขตั้งแต่กี้ผู้ใดไปโรงพยาบาลพี่น้องครับบ่ว่าสิเป็นผ่ากอดสกอตเทปบ่ว่าสิเป็นผ่าพันแผลมีแต่ของแท้ทุกมือนี่ไปกั้นแกล้งเขาไปตัดหอดไปเลี้ยงหมอหมอเขาล่าออกไปเปิดคลินิกขาดบุคลากรตัดงบด้านอุปกรณ์การรักษาพยาบาลพี่น้องเดี๋ยวนี้เอาเศษผ้าเอาผ้าชิริวพันแผลสมัยอภิสิทธิ์ฟรีแต่สมัยยิ่งลักษณ์สามสิบบาท พี่น้องว่ามันต่างกันบ่ มันหักคนอีสานแม่มันแบบไหนวะหักแบบเนี่ย จ้าถอว่าจังไหน
ครับผมผมก็อยากสิบอกให้พี่น้องคนอีสานครับกลับอกกลับใจซะครับ กลับคืนมา คือเก่าเศร้าทรงแกงแรงทรงปนอย่าไปแลนน้ำเงินครับแลนน้ำเหล็กไหลข่อยเห็นแต่พ่อใหญ่ดำลงอยู่บ้านข่อยตายคอรอครับเขาหลอกลวง ขายหน้าไปน้ำหาเหล็กไหลครับ คือกันแหละครับกับพี่น้องเสื้อแดงกำลังแลนน้ำเงินทักษิณบ่ท่านได้โดนก็ตายคือพ่อใหญ่ดำลงแน่นอนครับ
จ้าชาติมาจากไหน
ครับพี่น้องครับอยากฝากพี่น้อง ให้รู้ท่านเล่ห์เหลี่ยมของรัฐบาลเง่าชุดนี้นะครับว่า แผนสามขั้นที่มันจะล้มประเทศไทยหนึ่งครับรัฐประหารการเงินของประเทศไทยเรียบร้อยครับสองล้านล้านบาท บันไดขั้นที่สองครับแก้ไขรัฐธรรมนูญยกโทษให้ตัวเองทำผิดแล้วไม่ต้องรับผิดพี่น้องยอมบ่
ครับ พี่น้องครับ
บันไดสุดท้ายครับบันไดที่สามคือศาลครับกำลังเสียเอาศาลมาเล่นครับและกระบอกเสือคำสั่งศาลสามร้อยสิบสองสสและสววันที่ยี่สิบเก้าถ้าศาลวินิจฉัยว่า ศาลวินิจฉัยว่าเป็นความผิดล้มล้างรัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหาทรงเป็นประมุขพวกนี้โดนยุบพรรคพี่น้องดีใจบ่
ครับ พี่น้อง ที่รักและเคารพครับ ผมสิจบแค่สามเพลงเท่านี้เพราะว่ายังมีบุคลากรอีกมากมาย เอาจังซี่ครับ ผมคือลูกน้องเก่าทักษิณ อันนี้คือเอาของจริงมาเว้ารถ ภาคสนามภาคพื้นเห็นมาหมดครับแม่แลน้ำสสมาแล้วแปดคนเป็นรัฐมนตรีว่าการมาแล้วสองเป็นรัฐมนตรีซอยมาสองจะมันเห็นคักเห็นแน่สรุปแล้วมือนี่พวกผมรู้แล้วว่าคุณทักษิณเป็นปอบ คุณยิ่งลักษณ์ก็เป็นน้องสาวปอบเศร้าเสือครับ ถ้าไม่เชื่อให้เข้าไปดูเฟซบุ๊กของจ่าพงสารคาม ไล่มาตั้งแต่เป็นลูกน้องของทักษิณนะครับผมก็เกือบสิได้เป็นผู้แทนเด้อครับอ้ายถือบ้านเลขที่ร้อยเก้าสิไปสมัครอยู่พรรคไทยเป็นไทยได้จากไทยเป็นไทยแล้วก็สิง่ายไม่อยู่กับหัวหน้าทักษิณแต่หมอดูบอกว่าจ่าพงไม่ได้เป็นหรอกเพราะว่าจ่าพงจะเป็นส่วนหนึ่งทำลายคุณทักษิณเพราะคุณทักษิณคือคนชั่วว่าท่านว่า แล้วก็ตอนนั้นผมกับเถาะเมืองอุดรไปหากุศลหมีเทศหรือชูชาติประธานธรรมในที่สุดผมรู้แล้วว่าคนที่ผมรักมันกลายเป็นผีปอบโกงบ้านโกงเมืองผมจากเสื้อแดงจะอำลาจะมาอยู่ฝ่ายที่ถูกต้องครับ
ครับผมนี่คือผมการันตีอีกเทียหนึ่งครับจ่าพงสารคามครับขวัญชัยไพพนาเอิ้นขึ้นไปกินข้าวน้ำกันเพราะว่าจังหวัดอุดรธานีมีเถาะเมืองอุดรกับจ่าพงเป็นผู้คัดขาเขามากินข้าวน้ำอายสลาวสันจ่าพงล่าออกจากตำรวจนั่งอยุบูสกายบ่ได้เงินแม้แต่บาทเดียวพี่น้อง
จะจะเถาะ
พี่น้องครับ
จะเถาะ
คำเดียวครับ
ผมอ่ะ
พี่น้องครับผมอยากฝากคำนี้เว่าต่อๆกันไปเลยนะครับกะหรี่ขายแต่ตัวคนชั่วขาย คนชั่วขาย ยอมหรือไม่ยอม
พี่ขวัญครับฝากคำสุดท้ายนิดเดียว พวกผมกับจ่าเถาะและจ่าชาติ และทีมผ่าความจริงจะไปกินข้าวกับขวัญชัยแน่นอนที่จังหวัดอุดรธานีหลังจากไปจังหวัดสุรินทร์พี่ขวัญรอต้อนรับจ่าพงสารคามสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณไผเป็นอ้ายเป็นน้องกันเบ้ากันเอาเอง